มาทำค้างบวบง่ายๆด้วยกันค่ะ นี่จะใช้เสาไม่สูงมากนะคะ เพื่อที่เวลาเขาติดผลน้องน้ำแข็งก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ด้วยตัวเขาเองนะคะ ส่วนตัวค้างด้านบนนี้จะใช้เป็นไม้ไผ่ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ตีตามแบบที่เห็นเลยค่ะ นี่ใช้ตะปูตีนะคะ แทนการใช้ลวดในการยึดนะคะ เพราะว่านี่ลืมเอาลวดมาจากที่สวนนะคะ ก็เลยใช้ตะปูเลยจ้า สะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ตีตามแบบที่เราต้องการนะคะ นี่ก็จะวางแบบนี้เลยค่ะ วางให้ได้มุมนะคะ จากนั้นเราก็จะตีตรงคานทั้งสองด้านให้ยึดติดกับเสานะคะ พอวางได้ที่นี้ก็จะใช้ตะปูตียึดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตะปูของเราที่ตีตรงคานแล้วก็ได้ค่ะ ตะปูของนี้ยาวนะคะ นี่ก็เลยตีเข้าไปได้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มีไม้พอนะคะ ก็ยึดระหว่างตรงกลางของแนวยาวได้นะคะ เป็นวางแบบสั้นๆแนวขวางนะคะ แต่นี้ตัดไม้มาไม่พอค่ะ นี่ก็เลยทำแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราสามารถที่จะจัดยอดของเขาให้เลื้อยไปตามไม้ที่เรา เอ่อ ตีได้นะคะ จัดระเบียบให้เขาเขาก็จะสวยงามค่ะ อันนี้นี้มาทำตอนกลางคืน หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ก็พาน้องทำกิจกรรมเพื่อที่อาหารจะย่อยแล้วก็ไปอาบน้ำอ่านหนังสือแล้วก็เข้านอนค่ะ ทำตอนช่วงเย็นๆนะคะ แดดจะได้ไม่ร้อนน้องก็เล่นได้ค่ะ เพราะว่าน้องไม่สบายนะคะ หยุดเรียนมาเกือบสองสัปดาห์แล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ เด็กก็เลยพากันเป็นไข้หวัดค่ะ แล้วก็ได้หยุดเรียนนะคะ พักผ่อนอยู่บ้านค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วนี้ก็ทำการจัดยอดของเขาให้เลื้อยขึ้นเสาค่ะ แล้วก็รอให้เขายอดเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ รอผลผลิตไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ